ออก
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี หมดซุผู้ซุคนเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องสาวแพนลูกสาวหล่าคือเก่าเนาะ มื้อนี้เราก็ออกมาไร่มานาเนาะ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งแม่เพิ่นเฮ็ดหมกปลานิลเนาะ ปลานิลสองโต สองโตโลหนึ่งเนาะ ก็โตบ่ได้ใหญ่ปานใดดอก โตกลางกลางเลยเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเซาะเกล็ดอยู่เนาะ หมกเราก็หมกใส่อันนี้วุ้นเส้น หรือว่าบ้านเราเอิ้นว่าร่อนเนาะ บ้านเราเอิ้นว่าร่อน เส้นน้อยน้อยเราก็มาหมกใส่เนาะ มันจั่งแซ่บ บ่ได้กินแต่โดนโดนแล้วแหละ มื้อนี้ก็เลยซื้อมาให้เพิ่นเฮ็ดให้กินเนาะ ตอนนี้ก็เซาะเกล็ดแล้วก็ตัดขี้มันออก หางมันออกก่อนเนาะ อยู่นาเนาะ มื้อนี้ออกมานา บ่ได้ออกมานาตั้งแต่หลายมื้อแหละ
สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีพี่น้อง ครัวปลา
แดดอีหลี โอ้ แห้งแล้งคักแล้วบัดนี้
ปลามันอันนี้
ปลาเลี้ยงก็มันสุดนำปลาเลี้ยงนะมัน
กินแล้วนะ มันบ่มักมัน <laughs> กินแล้วมันติดกระเพาะนี่
แม่เพิ่นบ่มักปลาปานใดเนาะ แต่ให้เพิ่นเฮ็ดให้กิน เพิ่นจั่งเฮ็ดแซ่บ เพิ่นบ่มักปานใดดอกปลานิลมันมันนี่เนาะ
อืมที่ข้ามเฮ็ดเนาะ
มักกินอั่น พวกสัตว์ป่าพู้ เพิ่นน่ะ
ขี้คร้านบ่กะก็บ่นั่นนะ มันบ่มัก หมูมันก็บ่กิน ปลามันก็บ่กิน
ตอนนี้ก็คั่วปลาแล้วก็ปาดปลาเป็นท่อนเป็นท่อนเนาะ แล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็เอาวุ้นเส้นลงไป หมกปลาใส่วุ้นเส้นนำหน่อยหนึ่งจั่งแซ่บ แล้วก็ผักนางตู้ คือใส่น้อยแท้เว้ย
นี่หยังอยู่ถุง แต่ว่ายัง
ในคุนี่ก็ หัวสิไค ใบละโมง ใบส้มละโมงแก้คาว แล้วก็ผักนางตู้เราก็ใส่ลงไปตื่มอีกเนาะ มันน้อยหนึ่งเด้ บ่ได้หลายปานใด มันพอดีกะเทิน จ่งไว้
อืม
ตำข้าวเบื่อ ครกปากแหว่ง
เอามะขามนี่บ่ใส่
นี่นะเอาไว้อันนี้นี่
อืมมันสิส้มแฮงอีเนาะ
เอาใบละโมงใส่มันจั่งละลายเข้ากัน มันจั่ง มันจั่งคัก
ยังบ่ได้ไข่
อืม
พออยู่ได้ซะ
แม่นอยู่ดอก
สิไปย่ำต่อละมุงเด้อ
แม่นอยู่ดอก
เออ
หยัง
ใบละโมง
ผักบุ้งจีน
ส้ม มันเปื่อยเปื่อยส้ม
ผักบุ้งจีน
ผักบุ้งจีนผักเงิน
ยำ
บ่แม่นไผ่เงินนะ
ยังบัดนี้เกลือ
เกลือแป้งนัว
เขาเป็นวงไฟวงรับใหญ่ๆจะไปเป็นวงไฟ
ปลาแดก
แบบนี้น้อยคือเป็นได้
บ่มีใบขี้หูดใส่เนาะพี่น้อง
มีใบขี้หูดใส่ในหอมเด้
วงไฟกับรับใหญ่ๆก็จะไปเห็ดแกงแบบอาหารไทยแล้ว
มันถือเดียวกับแนวมัน
ใบขี้หูดเราเบิดเนาะ
บ้องบ้องใหญ่
ไปเล็บมันกก
บ้องตามคลองจะเอิ้นบ้องนา
แต่ว่าสิเค็มบ่จัก มุก
บ่เค็มดอก
จางนี่มันบ่แซ่บหรอก ทีนี้สิเอาปลาแดกไปร่นก่อน อืม หลายเติบนี่ไว้หมก
หม้อน้อยโพดบ่
โอ้ไม่ขาย
หัวมันก็ใส่นำบ่นี่
อืม
ก็ได้ว่าต้มให้มาซั้นดอก
อืม ข้าวเบื่อบ่แซ่บ
ย้านแต่บ่เข้าเนื้อเข้าหนังนี่แหละนี่
โอ้ยบัดบัด บ่มันสุกแล้วมันเป็นน้ำมัน น้ำลายเดะ
ปลูกของใครของมัน ปลูกแข่งกันให้ที่งาม
ข้าวเบื่อบ่อยากคั่วปานใด
ตัวคนหัวปลูกให้ที่งามแบบนี้
ใครสิได้กิน
ปลูกให้ที่งามใจให้
ใส่นะแม่หัวสิไค
เออลืมแล้วเนาะ คนอยู่นี่แหละบ่กลัวนะ
ทุบ ๆ หัวสิไคไว้ใส่
บ่อยากซอยนี่ซอยนี่มัน สิแยะนี่คะแนมันหอมซื่อๆแล้วเราเสิร์ฟทิ่ม
อือ
มีใบมะกรูดใส่หอม บ่มีใบมะกรูด
โอ้ ขาย
มะกรูดกกเดียวน่ะก็ ป่งกระแด่อยู่บ่มีฮอดใบ <laughs>
อืม
ตอนนี้ก็ใส่ปลาแดกลงไปหน่อยหนึ่งเนาะ
กิน เอาตัวนี้ก่อน ปลาแดกขวดบ่เป็นตาเรื่อง
ผสมกัน แมงวันก็ ถึงกลิ่นปลาแล้วก็ มาเลย
ใครเคยสมกใส่ปลาแดก
ไผก็ใส่คือกันหั้นแหละ ใส่หน่อยหนึ่ง
ใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่งใส่เกลือหลายเติบ คันบ่ใส่มันบ่นัว กวดบ่กวดบ่จัก
ตอนนี้เครื่องปรุงเราก็ใส่ลงไปเป็นที่เรียบร้อยก็มีแต่สิหมกเนาะบัดนี้ หมกแล้วก็ไปนึ่ง นึ่งบ่เฮิงปานใดแล้วก็กินได้เนาะ เพราะมันเปื่อยๆหน่อยหนึ่ง เสียงแมงวัน
อืม
มาดังไฟไว้ก่อนพี่น้อง แม่เพิ่นก็เป็นคนหมกแหละเนาะ หมกใส่ใบตองกล้วย
จักจางจักเข็ม
จางบ่ จางนี่บ่แซ่บเดะ
เกลือตื่มจังน้อย แตกโคกเลยนะ ใบตองเอาใส่เมียนที่จะได้ใช้มันบริ เนี่ยไงผู้บุจักนั่น
จัก ใส่จักตอน
หลายตอนแต่สามสี่ตอนมันไง
เอาออกอีก ใหญ่หลายกะใบตองบ่หุ้ม
กินบ่หมดแล้วก็เมียนใส่ตู้เย็นเมียน ตัวได้บ่ขวาง หิวก็ออกมากิน กินแกงหวาย
แกงไม่ไหว
เอ๊ะ
แซ่บบ่
ปอก ปอกได้ละกำหนึ่ง
บอลก็ต้องแกง
แซ่บบ่แกงหวาย
โอ้ยแกงดอก แซ่บอยู่ กูเผาไฟตะวัน มันหมูหน่อย
คือบ่อยากติดไผก็ได้
เอาไม้อ้อยได้
อ้อยหั้นแหละ
เลย
อันนี้มันมอดก่อน แนวดังไผนี่เบิดนี่บ่
อันดังไฟ ไปหาเก็บขี้ตก ทางน้าไม่เอ น้าเฮาบ่มีกกกุ้ง มันเป็นสวนอันนั้นหมดจ้ะ
นี่ก็หาก็ได้สองหมกเนาะพี่น้อง เราก็ใส่ลงไปในม้วยเนาะ สองหมกหมกบักใหญ่หนึ่ง ตอนปลาข้างในค่ะมีอยู่สามตอนสี่ตอน นี่ในหม้อก็ยังหลายอยู่ หมกปลาใส่ร่อน หรือว่าวุ้นเส้น
ว่าจะตกเตือนลง
แซ่บบ่แซ่บแล้ว
บ่ได้เก่งแน่
ไฟก็ลุกเนาะ
จะนัวบ่นัว
วางตัวนี้
กินตอนหนึ่งก็อิ่มเลย
บ่เกินคาบหนึ่งสองคาบก็เบื่อแล้ว หมกปลาก็ได้ กินบ่ได้เหิงดอก
หมูบักใหญ่ <laughs> โอ้จนมาตองบ่อยากหุ่ม เอาออกอีกก็ ตองบ่อยากหุ่มเด้ ไปตองก็แข็งแข็ง กว่ากว่า หมกใหญ่ใหญ่ไปตองซื่อๆแล้วว่า
อืม ใบตองมันบ่เหี่ยว
ไปตองแข็ง
มันแตกควาบๆมันก็หนานำ
เหลืองมันยังแข็งอยู่
ใบตองอีก
กลัวแต่นี้งามงาม บักถิ่มแล้วบัดนี้แล้ว บ่มีใบตองใช้ มันสิชุกอยู่บ่ สองหมกสามหมกก็เต็มเลย
นึ่งหึงๆ เหิงเติบพู้นแหล้วจั่งสิสุกเนาะ ตอนปลาก็มีแต่ตอนใหญ่ๆตอนหนาๆ
หมกใส่ซึ้ง
มันขึ้นโคมกันอีกอันนี้ มวยมันน้อย สองหมกสามหมกมันก็โคมกันขึ้นแหละ ตัวอยู่เทิงนั่นแหละมันสิบ่สุก
บ่ซ่อนไปตองเลย ปกติมันเปื่อยไว้คือหยังปลาอันนี้ เฮ็ดอีกจักมุก โอ้ ที่ว่าบ่อันนั้นก็ได้แน่หมูมันน้อย
ตอนนี้ก็ ห่อแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ บ่รู้ว่าได้จักหมก หลายหมกเติบอยู่ เอาใบตองคลุมแล้วก็ค้างเพิ่นนั่น เรียบร้อยส่ำนี้ก็เนาะ นึ่งบ่เฮิงปานใดก็กินได้ เปื่อยไวเนาะปลานิล เอาล่ะพี่น้องก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe หรือกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สบายดีสวัสดีเด้อ